โอเค
ไอ้ยา
เรียบร้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เหลือน้ำแข็งอยู่
แป๊บนึงนะ
เหลือน้ำแข็งอยู่พอดีเลย
เออ แก้วมันรั่วใช่ปะเกล
ฮะ
แก้วมันรั่วใช่ปะ
โอ้โห รองเท้าเกลเลอะแล้วเนี่ย แก้วไม่รู้อ่ะ
ข้างนี้ไม่ได้ข้างนี้ได้นะได้อยู่
เดี๋ยว
เกล
โอเคเออโอเคเดี๋ยวพี่เอาฝามาให้
เป็นวิ
บัตรห้าพันนะพี่อ้อ
ของแก้ว
แช่ไว้ก่อนนะ
อะไรคะ
แก้วตก
เดี๋ยวพี่เช็ดก่อน
อ่า มันแต่เนี้ยเช็ดไม่ออก
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
อืมปิดฝาด้วย
เขาไม่ซีเรียส
ปิดฝา
ได้ละได้ละถ้างั้นได้ละ
อ่าปิดฝาเลย
แล้วเดี๋ยวพีนเดี๋ยว
ชงเองกินเองนะ
เอ๊ะทำไมมันฝามันเป็นแบบนี้
ฝาใหม่ฝาแบบใหม่
จะได้กินง่าย
ใช่ได้กินง่าย เดี๋ยวหลอด
น้องอ้อยใครอีกคะ
เอาไม่ไข่เปล่า
ให้พี่โอ๊ต
ให้เฮียโอ๊ต
ยังไม่ใส่ท็อปปิ้งเลย
โอเคโอเค
ยังไม่ใส่ท็อปปิ้งเลยค่ะ
บอกว่าเปิดก่อน อย่าเปลี่ยน
เอาได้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 พี่เปลี่ยนให้ อันใหม่ เดี๋ยวออกเนาะ
เมสแล
อะไรนะปิดเทอมหรอแล้วทำอะไรกันตอนนี้
ไม่
อ่าท็อปปิ้งเสร็จแล้วทำไงต่อปิดฝา
วันนี้วันสุดท้าย
อ๋อวันนี้เรียนสุดท้าย
ปิดฝาหรือเปล่าเหลือแล้วเนี่ยเกล
ช็อกโกแลต plant-based ผมได้
อยู่ในนี่
โอ้ยช็อกโกแลต
ไปเสิร์ฟลูกค้ากัน
เลยช็อกโกแลต
จริงๆมันต้องใส่เทคป่ะอร่อยกว่า
แล้วแต่คนกิน
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเปอร์ช็อกโกแลต
ชิมยังชิมยังอร่อยหรือเปล่า ชิมยังเกล
ได้เลยค่ะ ดูเลยลูก เดี๋ยวจะทิชชู่เอาทิชชู่
จะทิชชู่เอาทิชชู่
เกลของโยได้ยังเนี่ย ของโยได้
ของโยของโอ๊ต
แล้วของโยได้ไม่เห็นเทให้โยเลย
ปิดฝา
ทำไมเกลไม่เทให้โยได้
ปิดฝาก่อนปิดฝา
เดี๋ยวเร็วๆของเดี๋ยวเติมนมด้วย
ฝาปิดฝา
โนหนูเบีย
เติมนมก่อนเติมนมก่อน
โอเค อืมนม
อืมโจเกะโกเบ้
โอเคเปล่า
อืม
ของของโอ๊ตสูตรไหน
ของโยไม่เอาไม่เอาหวานเยอะ
สูตรอร่อยขอสูตรอร่อย
เออ อ่า
หวานน้อยใช่ไหม
หวานน้อยครับ กลัวอ้วนครับ เฮ้ย เอาเลย
กว่าจะไว้
ใช่ครับ
สแกนนะครับ
พอละพอละอันเนี้ยอันเนี้ยยิ่งเติมยิ่งหวาน พอละ อ่าคนคน